ธงฟ้าธงฟ้ามาแล้วมีสินค้าแจ๋วๆให้จับจ่ายซื้อหา กรมการค้าภายในเขาจัดมา กระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพชาวประชาเพื่อความสดใสคนไทยยิ้มได้
สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูกอาทิเช่นน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำมันพืชและสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายอย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านจะได้เลือกซื้อสินค้าอาทิเช่นไข่ไก่เบอร์สามราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาทน้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทข้าวสารหอมมะลิห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทข้าวสารเหนียวห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทอย่าพลาดงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬจัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูกอาทิเช่นน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำมันพืชและสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายอย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านจะได้เลือกซื้อสินค้าอาทิเช่นไข่ไก่เบอร์สามราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาทน้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทข้าวสารหอมมะลิห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทข้าวสารเหนียวห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทอย่าพลาดงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ จัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูก อาทิเช่นน้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำมันพืช และสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย อย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ท่านจะได้เลือกซื้อสินค้า อาทิเช่น ไข่ไก่เบอร์สาม ราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาท น้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาท น้ำตาลทราย กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท ข้าวสารหอมมะลิ ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ข้าวสารเหนียว ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อย่าพลาด งานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ จัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูก อาทิเช่นน้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำมันพืช และสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย อย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ท่านจะได้เลือกซื้อสินค้า อาทิเช่น ไข่ไก่เบอร์สาม ราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาท น้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาท น้ำตาลทราย กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท ข้าวสารหอมมะลิ ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ข้าวสารเหนียว ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อย่าพลาด งานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ จัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูกอาทิเช่นน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำมันพืชและสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายอย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านจะได้เลือกซื้อสินค้าอาทิเช่นไข่ไก่เบอร์สามราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาทน้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทข้าวสารหอมมะลิห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทข้าวสารเหนียวห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทอย่าพลาดงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬจัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬขอเชิญเลือกซื้อสินค้าในงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูกอาทิเช่นน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำมันพืชและสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายอย่าพลาดช่วงโปรโมชั่นพิเศษเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านจะได้เลือกซื้อสินค้าอาทิเช่นไข่ไก่เบอร์สามราคาแผงละ เก้าสิบห้า บาทน้ำปลาขวดละ ยี่สิบห้า บาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทข้าวสารหอมมะลิห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทข้าวสารเหนียวห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทอย่าพลาดงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ณบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬจัดโดยสำนักงานการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ธงฟ้าธงฟ้ามาแล้วมีสินค้าแจ๋วแจ๋วให้จับจ่ายซ กรมการค้าภายในเขาจัดมา กระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพชาวประชาเพื่อความสดใสคนไทยยิ้มได้